พัทลุงวันนี้มีเหตุการณ์ซึ่งก็น่าตกใจเหมือนกันลากลงมายิงจากรถเลยนะฮะเป็นคนรักเก่ากับคนรักใหม่
อืม
เอาจุดเกิดเหตุก่อนก็แล้วกันตลาดเทศบาลตำบลแม่ขลีใช่ไหม
ค่ะ
อยู่ที่จังหวัดพัทลุงครับคุณผู้ชมฮะตำรวจเขาได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บชื่อว่าคุณเชื้อป่ะเม
คุณ พอดีเขาขอให้ใช้นามสมมุติชื่อว่าคุณชัยค่ะ
แล้วฉันใช้ชื่อเชื้ออันนี้สมมติหรือจริง
<laughs> คือสติงเกอร์ใช้
ไม่เป็นไรฮะ เชื้อหรือชัยก็ได้คนเดียวกันคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าข้อมูลเขาใช้เชื้อเม
ค่ะ เขาใช้เชื้อ
แม่ รายการสด <laughs> บางทีข้อมูลทำมาชื่อหนึ่ง
เออ
ไม่เป็นไรเอาเชื้อก็เชื้อเนี่ยแหละนะฮะถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมฮะตอนที่มีการยิงกันเนี่ยนะฮะตัวของเชื้อเองถูกยิงได้รับบาดเจ็บแล้วคนที่ลงมือก่อเหตุเนี่ยเป็นอดีตสามีของน้องวาสนา
เออ อืม
ซึ่งปัจจุบันน้องวาสนาเองเขาคบหากับพี่เชื้อ
ค่ะ
แล้วก็อดีตคนรักเก่าคือสำราญประมาณว่าน่าจะยังไม่ตัดใจใช่ไหมเมย์หรือว่ายังไง
คือเหมือนกับว่าคงหึงหวงแหละไม่ตัดใจทั้งที่จริงๆเนี่ยคุณวาสนาเนี่ยเขาเลิกกับพี่สำราญมา2 ปีครึ่งแล้วแต่ทางด้านของพี่สำราญเนี่ยก็ยังมีการตามอยู่แล้วก่อนหน้านี้ก็เคยตามสาดน้ำกรดคุณวาสนามาแล้วเมื่อ2
เทียวไลท์เทียวคือ อุ้ย
ปีที่ผ่านมา
นี่ฮะคุณผู้ชมครับหลังจากที่เกิดเรื่องมันมีวงจรปิดด้วยขอดูหน่อยเพราะว่าตอนลากมายิงเนี่ยเขาเชื่อบารมีหลวงปู่ทวด
ค่ะ
ทำให้กระสุนมันถากแค่ตรงบริเวณหัวคิ้ว
โหนกแก้มค่ะ
นี่ฮะโหนกแก้มเท่านั้นล่าสุดวงจรปิดเห็นอะไรครับเมย์
คือวงจรปิดเนี่ยจะเป็นวงจรปิดในตลาดสดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเป็นแผงแม่ค้าแผงหนึ่งคือ ตอนเกิดเหตุเนี่ยเราจะไม่เห็นแต่ว่าจะเห็นเพียงแค่ตอนที่วาสนาเนี่ยพอหลังเกิดเหตุแล้ววิ่งมาขอความช่วยเหลือจากแม่ค้าที่อยู่ในตลาดบอกว่าทางด้านคุณเชื้อเนี่ยโดนยิงแล้วช่วยหน่อยช่วยหน่อยเนี่ยค่ะ
วิ่ง นี่ นี่ฮะ แล้วล่าสุดคุณผู้ชมครับ 5:30 ตำรวจสภ.ตะโหมดนำตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะออกมาจากห้องสอบสวนเพื่อจะเอาไปฝากขังทีมข่าวของเราเองก็ได้สอบถามเนี่ยนะฮะเพราะว่าเอาจริงคุณผู้ชมฮะตอนที่เขาเอาตัวมาผมขออนุญาตเดี๋ยวขึ้นภาพน้องวาสนาให้คุณผู้ชมดูด้วยเพราะว่าไอ้นี่มันโหดจริงนะฮะมันเอาน้ำกรดเคยไปสาดวาสนาก่อนหน้านี้ทุกวันนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมวาสนายังมีแผลเป็นจากน้ำกรดอ่ะ
อืม อืม ใช่ค่ะ ใช่
เขาถึงไม่อยู่กับมันเนี่ยนะฮะแล้วถามว่าตอนที่มันลากยิงเนี่ยคือมันขับรถมาเจอน้องวาสนา
อืม
อยู่กับทางด้านพี่เชื้อ
อืม
มันลากลงมาจากรถเลยแล้วบอกมาคุยกับกูหน่อย
ค่ะ
หลังจากนั้นพี่เชื้อเขาสะบัดฮะมันก็ยิงปั้งเลยนี่คือตอนจะเอาตัวไปฝากขังผู้สื่อข่าวของเราน้องมิกกันวัฒน์ก็เลยถามบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นพี่เมายาเหรอปรากฏไม่ตอบเงียบอย่างเดียวอ่ะลองดูหน่อยฮะ
นี่เรามีอะไรอยากจะขอโทษคนเจ็บไหมพี่เราทำแบบนี้ไปทำอะไรอะพี่เพื่ออะไรอะพี่
พี่เราทำเพราะอะไรอ่ะ
อืม อืมเรารู้ตัวไหมพี่ตอนที่เราทำอะพี่
เรามีเรื่องโกรธอะไรกันก่อนหรือมั้งไหม
อืม อืม
ฮะ เราขับรถตามก็ไปก่อเหตุรั่วมันหรือรั่วไปเจอต่อหน้าอะไรมันหรือมั้ง
อืม อืม อืมมีอะไรบอกได้นะพี่
ตอนนี้รู้สึกมันหรือมั้งพี่รู้สึกผิดไหม
เครียดไหมครับตอนนี้เครียดไหมหรือว่ารู้สึกไงบ้างพี่อยากขอโทษเขาไหมครับพี่
พี่เรา
ไอ้ตานะฮะ
ได้
เราต้องยืนห่างๆ
อืม
แล้วนักข่าวก็ของเราก็ถามดีมากมีอะไรบอกได้นะพี่ถ้าเป็นผมผมจะบอกกูไม่บอก <laughs> นี่ฮะเพราะจะบอกตำรวจเผื่อลดโทษ
เออ ค่ะ
นักข่าวเราก็ดีอ่ะมีอะไรบอกนะพี่แล้วมันก็ไม่บอกนี่ฮะทุกคนจะถามกี่สิบคำถามก็ไม่บอกหน้าตาเอาเรื่องเหมือนกันนะเราอ่ะ
อืม
นี่ฮะดูหน้าดิ นี่ ดีนะว่าตำรวจล็อกแขนกับใส่กุญแจมือ
พี่เราอึ้งรู้ว่ารู้อะไร
ล่าสุดคุณผู้ชมฮะขอตัดภาพไปที่น้องวาสนาหน่อยได้ไหมเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นแผลเป็นน้องใช่ไหมไหนเปิดให้ดูเต็มๆหน่อยวันนี้วาสนาเปิดแขนเสื้อให้เราดูแล้วก็ตามเนื้อตามตัวว่าโอ้โหน้ำกรดแบบ
อืม
ทำไมอะวาสนาเจอตั้งแต่ช่วงไหนอะ
ก็ประมาณ2 ปีครึ่งที่ผ่าน้มาที่ทางด้านสำราญนี่เคยทำร้ายตัวเองเนี่ยนะคะ
อุ ย แผลมันติดยึดใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วคือน้องวาสนาและเล่าให้ฟังด้วยนะว่าหลังจากก่อเหตุราดน้ำกรดน้องแล้วเนี่ยทางสำราญอดีตสามียังใช้เอามีดพระฟันเพื่อนบ้านจนได้รับบาดเจ็บถูกดำเนินคดีเพิ่งพ้นโทษออกมาเมื่อต้นปีเองคือกุมภาปี67ค่ะแล้วก็ปรากฏอดีตสามีคือสำราญเนี่ยถ้าไม่เสพยาก็ปกติแต่ถ้าเสพยาเนี่ยก็จะมีอาการหวาดระแวงตลอดเวลาว่าน้องจะมีชู้หรือเอาน้ำกรดมาราดเนี่ย
โอ้ย โอ้ตายแล้วจริงๆที่อกเขาเนี่ยก็ยังมีแผลเป็นอีกนะ
ค่ะ
อู้ตายแล้วเนื้อติดยึดขนาดนี้มีเสียงของน้องใช่ไหม
อืม ค่ะ
มีเสียงน้องวาสนาไหนลองฟังดูหน่อยฮะ
ลาดแล้ว
เขาก็รออยู่ในหน้าเนี่ย
ค่ะเขารออยู่ในลาดไปพบกันในลาดเปิด
ไม่แค่นี้ เจ็บไหม
เจ็บ
สั่งตัวเลย
ค่ะก็มองเป็นเสียงมั่งคือ
ครับสามีกัน
ก็ตู้มากับเขาเล่นดีนี่แต่ไม่คิดว่าเขามาทำมัน
ผู้ชมครับดีนะน้องวาสนาเมื่อคืนนี้วิ่งหนีใช่ไหมถ้าไม่วิ่งหนีเนี่ยน้องอาจจะโดนยิงด้วยนะฮะเพราะน้องวิ่งออกมาเลยจากรถฮะหลังจากที่เห็นแฟนใหม่ส่วนทางด้านพี่ที่บาดเจ็บคือพี่เชื้อไหนตัดไปที่พี่เชื้อหน่อยเราไปเจอกับพี่เชื้อพี่เชื้อเขาโชว์พระ
อืม อืม
อะไรนะ
พระ
หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวด
นี่ฮะไหนตัดไปที่พี่เชื้อหน่อยนี่ฮะพี่แต่จริงนะคนห้อยหลวงปู่ทวดเนี่ยเขาเชื่อกันว่าไม่ตายโหง
อืมอืม
แล้วปรากฏว่าเจ้าตัวบอกผมสะบัดก็เลยรอดกระสุนก็เลยถากหัวมีเสียงพี่เชื้อด้วยใช่ไหม
มีค่ะ
ไหนลองฟังเสียงพี่เชื้อหน่อยฮะ
ยืนยันว่าแต่ก่อนเราไม่ได้รู้จักแล้วก็ไม่ได้มีปัญหากัน
ไม่เคยมีเรื่องของเขาใช่ใช่ใช่
ครั้งนี้มาเจอหน้าก็บังเอิญไม่ได้นัดหมายอะไรกัน
ใช่ใช่เจอหน้าก็เมื่อคืนแล้ว
อ๋อเขามาหาเรื่องอะไรยังไงกี่ครั้งแล้วพี่
มันบอกไม่ถูกหลายเรื่องมันเรื่องมันนั่นแหละ เรามันไอ้แฟนเขา เมื่อก่อนนี่ลูกเขา แต่ก็เลิกกันไปแล้วเขาติดตารางแล้วเขา ปีกว่า
คือมาละลาน
แล้ว ใช่ใช่แล้วก็ไม่ยอมเลิกแล้วไม่เคยเจอหน้าไม่เคยจังหน้ากันเลย
ที่ผ่านมาแฟนเราก็พยายามแบบว่าจะไม่ได้ยุ่งเกี่ยวนู่นนี่นั่นแต่เขาก็พอเอาง่ายเหมือน
จบเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมฮะ